ฉันอยากจะรู้เหมือนกันนะ ว่าถ้าเขาทั้งสองคนรู้ว่าเธอคิดจะแย่งแฟนไปจากฉันน่ะ จะว่ายังไง
อย่านะคะพี่วดีได้โปรดนะคะ
ปล่อยฉันนี่บอกให้ปล่อยไง
พี่วดี
ทำอะไรอ่ะ
เปล่าค่ะไม่ได้ทำอะไร
เอามาดูสิ
มันไม่มีอะไรจริงๆค่ะพี่วดี อย่าเลยค่ะพี่วดีมันไม่มีอะไร
นี่ บอกให้เอามานี่เรา
พี่วดี
ฉันคิดว่าไม่ผิดจริงๆนี่เธอถึงขนาดเอาคุณน้องมาเขียนพร่ำพรรณในไดอารี่แบบเนี้ยเธอชอบเขาจริงๆด้วย
ไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่ และนี่มันอะไรฮะ ที่เขียนมาทั้งหมดในไดอารี่เนี่ยมันแปลว่าอะไร
คือดาว
คุณนันรัตกับนวลัยเนี่ย เขาเชื่อเหลือเกินนะว่าเธอมันแสนดี ฉันอยากจะรู้เหมือนกันนะ ว่าถ้าเขาทั้งสองคนรู้ว่าเธอคิดจะแย่งแฟนไปจากฉันน่ะ จะว่ายังไง
อย่านะคะพี่วดีได้โปรดนะคะ
ปล่อยฉันนี่บอกให้ปล่อยไง พี่วดีอย่า ปล่อยสิ ทำไม ฮะ กลัวมากนักเหรอว่าฉันจะไปประจานเธออะ และอีที่ตอนคิดจะแย่งแฟนฉันอะ ทำไมไม่รู้จักอายฮะ
พี่วดี ดาวขอโทษค่ะ แต่ ดาวไม่เคยคิดจะแย่งคุณพงศกรไปจากพี่วดีจริงๆนะคะ จริงๆนะคะ ดาวขอร้องนะคะพี่วดี พี่วดีจะให้ดาวทำอะไรก็ได้ดาวยอมทำทุกอย่าง นะคะพี่วดี
ถ้าอย่างนั้นก็เลิกยุ่งกับเขาซะ อยู่ให้ห่างๆไม่พูดกับเขาเลยได้ยิ่งดี ถ้าไอ้ทั้งหมดที่เธอพูดเนี่ย มันเป็นความจริง เธอก็ต้องทำให้ได้ ส่วนสร้อยเส้นเนี้ย พี่วดี พี่วดีจะทำอะไรคะพี่วดี พี่วดี พี่วดี อย่านะคะ ทีเนี้ย เธอก็อย่ามาออดอ้อนให้คุณน้องซื้ออะไรให้เธออีก ถ้าเธอไม่ได้คิดจะแย่งเขาไปจากฉันจริงๆ
ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดีไม่พอ ไม่อาจขอแม้เพียงให้เธอสนใจแล้วฉันจะรักเธอได้อย่างไร ยิ่งคอยถามใจก็ยิ่งว่างเปล่า เรื่อยไป ฉันควรจะหยุดใช่ไหม หรือควรจะเก็บเธอไว้รักเพียงในใจ